ครับผมสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านครับ วันนี้วันเสาร์ครับวันหยุด แวะมาดูอ่างราชโลธรครับผมออกหมาย ครับ ตั้ง ประกอบแพ้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้6:23 น.ครับผม ครับ เดี๋ยวเข้าหมายกันเลยครับผม จะนั่งแถวป่าตื้นๆเนี่ยครับข้างป่าปาล์มนะครับ น้ำขึ้นเยอะครับผม นะครับเดี๋ยวเจอกันที่หมาย กรอบแพเสร็จแล้วครับผม ลุยนะครับ ลุ้นไปเลยกันครับ มาคนเดียวครับวันนี้ฉายเดี่ยว เหมือนเดิมครับทีมงานไม่ว่าง ไปครับลุย ครับ วันนี้เอามาครบครับ เหล็กดาม เต็ม ครบสูตรแล้วครับ ไม่กังวลเหมือนคราวที่แล้ว คราวที่แล้วผม รอบแรกนั่งตรงนู้น ย้ายมาจุดนี้ครับมาล่มตรงนี้ ไม้มันหักครับ ลืมเอาเหล็กตัวนี้มาเหล็กดามนี่แหละ วันนี้มาครบแล้วครับผม ลุยครับ ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ 6:30 ครับตอนนี้ อาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ นานาเขาตีกับบอมอยู่ มีเจ้าเขามากู้ข่ายฝั่งนู้นนะ นี่ครับ สภาพไม้น้ำขึ้นครับ ประมาณนี้ครับผม ลุ้นไปด้วยกันครับ ตั้งจุดนี้ได้รอบทิศเลยครับเนี่ย โอเคครับผม น้ำแค่หน้าอกนะแต่เนี่ย มาลุ้นกันครับ ข้างในตรงนี้เขาลงข่ายดักข่ายไว้ ดักปากทางข้างนอกนะ โอเคครับผม 8:30ครับยังไม่ได้ปลาเลย ยิงปลากายไม่โดนยิงปลากายไป 2-3 ที อู้ตะเพียนใหญ่นี่หว่า ตะเพียนใหญ่นี่หว่า อยู่ลึกแท้ป่ะ ปลานิลก็ไม่มีปลานิลใหญ่ครับ นี่แต่ไซส์ เล็กๆ 2-3 ตัว โลนี่นะ จะยิงมาดูก่อนว่า ใหญ่ไหม โดนป่ะไม่รู้ เฮ้ยโดนอยู่ครับ โดน ยิงอีกตัวโดนอีกตัวมั้ง น่าจะใช่ยิงตัวใหญ่โดนตัวเล็ก โอ้ ยิงใหญ่กว่านี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้หรอกครับ ยิงอีกตัวหนึ่ง มันเล็กเกินนี่4 นิ้วเนี่ยนะครับ ปลาเกลือ เดี๋ยวผมเก็บปลาครับตัวแรกแห้งหมานมาครับ ปลากายขึ้นดีตรงนั้นครับเดี๋ยวย้ายไป เดี๋ยว รอดูปลานิลนี่ แป๊บ ขึ้นโคตรดีเลยครับตรงนั้นนะ แป๊บนึงเดี๋ยวย้ายไป ยิงอีกตัวโดนอีกตัวครับปลานิล ยิงตัวโตไม่โดนโดนตัวเล็กข้างล่าง8:30 9 โมงครับ ยังไม่ได้ปลาใหญ่เลย ไม่เจอปลาใหญ่เลย เงียบกริบเลยปลา มีแต่ตัวเล็กๆนะครับ ปลาใหญ่มันจะอยู่ลึกๆมันบ่ เข้าแต่ปลาน้อย คลิปก่อนหน้านี้ผมยิงตรงนี้เนี่ย ปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์โล ไม่เข้าเลย ไม่ล่องไม่อะไรเลย แต่ปลานิลน้อยเต็มไปหมด มันล่องมาแต่มันตัวไม่โต ขึ้นเป็นฝูง ไม่ไปชวนตัวใหญ่มามั่งว่า ทำไมมากันแค่นี้ รู้มันเนี่ยอะไรเนี่ย ดู แต่ปลาน้อยนะ ไม่โดนยิงไก่นะ ไปครับเดี๋ยวย้ายหมายไป ซุ่มปลากายดีกว่า สักชั่วโมง ย้ายไปเรื่อยๆครับ ไม่แต่ปลานิลน้อยมันไม่ลุ้นอ่ะ ถ้าจะยิงก็ยิงได้ตลอดแหละนะ ตอนนี้ย้ายเข้ามาเฝ้าปลากายครับ ขึ้นโคตรดีครับตรงนี้ ฝั่งนี้ครับ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นที่สวยเลย เดี๋ยว เดี๋ยวรอตัวใหญ่ๆตัวโตๆก่อน ขึ้นทีขึ้นคู่นะ มีตัวออกสีชมพูตัวหนึ่งตัวใหญ่ ผมยังไม่เคยได้นะครับปลากาย ยิงเหมือนกันแหละแต่ไม่เคยโดน มือใหม่ครับยังยิงไม่เป็นครับ ครับยิงปลานิลนะครับ <coughs> กินข้าวอิ่ม หันไปปลาขึ้นไม่ได้ช็อตยิงครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ เฮ้ยโดนอยู่ โอ้โดนอยู่ครับโอ้ เฮ้ย ตอนสองเหรอ เฮ้ย โดนปลาอะไรตัวโอ้ โดนปลาโดข้างล่างอีกตัวนึง ไอ้โถป๊อก มายังไงนี่ โอ้ เห็นปลานิลตัวเดียวนี่ยิงลงไปนี่ สุดยอดครับ นี่ ตอนสองเลย ปลานิลไซส์ครึ่งโลครับ นี่ไอโดป๊อกมายังไงไม่รู้ กลางลำเลย โอเคผมเก็บปลาครับ โอ้ ข่าวซวยของมึงแล้ว แพ็คคู่ครับ ไอโดมาได้ยังไงไม่รู้เห็นปลานิลยิงปลานิลโดนไอโดเฉยเลย โอเคผม เก็บปลานิลเลยยังไม่ทันขึ้นยางไอโดมา ตรงนี้เลื้อยมาแบบ ไซส์ 2-3 โลนะครับ เลื้อยมามองหน้าหนิ่งๆเลย ไม่ได้ขึ้นยาง เก็บปลายังไม่เสร็จเลย เสียดาย มุดปากมามองหน้าเฉยเลย ปลานิลอยู่ข้างล่างนะครับปลานิล <coughs> มันอยู่ลึกครับ แวบไปแวบมาอยู่ เดี๋ยวรอให้มันลอยเห็นนิ่งๆกัน ครับผม <coughs> ตอนนี้ 10:15 แล้ว ช็อตยิงจะได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ เปิดโทรศัพท์ยาวๆไม่ได้ครับผมมันร้อน อยู่ที่โล่งครับ ย้ายมา 2-3 ที่แล้วเนี่ย ดูตรงนี้สัก ชั่วโมง ไม่ work ยังไงเดี๋ยวก็ย้ายเข้าไปข้างใน น้ำตื้นข้างในหายิงปลาเล็กก็ครับ ไม่ได้ก็ได้ปลาเกลือ หายิงปลาเกลือด้วย ปลานิลใหญ่น่าจะล่องกลางๆนะครับ เช้าตอนเช้าๆก็ดักยิงปลากาย ยิงไปเป็น10 ทีไม่โดนสักทีเลย กายใหญ่ๆขึ้นสวยๆเลย ยังยิงไม่เป็นครับ ฝั่งทั้งต้นสวนปาล์มครับราชโลธร ถ้าใครมีฝีมือมาเลยเช้าๆอ่ะ ขึ้นโคตรดีปลากายไซส์ใหญ่ๆครับ ผมยิงไม่โดน ขึ้นเยอะมากด้วย นี่ครับผม ปิดกล้องไว้ครับขึ้นมา ล่องมาตรงนี้ครับ โอ้ ดอกแรกยิงไม่ทะลุครับนี่โดนกระดูกมัน ไปไม่เป็น ดอกซ้ำข้อหางอีกโอ้ ตัวนี้ต้องมี 6-7 โลครับ โอเคครับ ใหญ่มากครับ ครับผมขอเก็บปลาครับ ไม่ได้ช็อตยิงเพราะเสียดายครับโทรศัพท์มันร้อนพักกล้องไว้ เป็นอย่างนี้นะครับผม โอเคครับเก็บปลาครับ ผม น้องตามมา พา ลูกกับเมียมาด้วย ให้นั่งรออยู่เนาะ พ่อก็มา แวะมาดู ให้มันนั่งอยู่ต้นข่อยนู้น น้องมันนั่งอยู่นู้น ลุยน้ำไปแค่คอ น้ำขึ้น ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสามเดี๋ยวก็กลับแล้วครับ เริ่มไม่ล่อง แดดร้อนจัดครับ ผมถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งคลิป โทรศัพท์มันร้อนครับผม อินโดขึ้นจิบ หันหน้ามาอีกฝั่งขึ้นอีกฝั่ง โอเคผม ลุ้นกันไป2 ชั่วโมง ครับผม นี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ก่อนครับ บ่าย 2:45ดูผลงานครับ ยังไม่ตาย ดูช่างให้ดูที่บ้านครับผม โอเคครับ
โอ้พบยกเลย ไม่ถึง ห้า
มันผอม
ใหญ่